ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ตำนานถ้ำนาคา พบแล้วหินลักษณะคล้ายหัวงูที่ถ้ำนาคา มีอยู่จริง ยืนยันอยู่ฝั่งไทย มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ก่อนหน้านี้มีข่าวจากโลกโซเชียลที่มีการแชร์กันต่อไป เกี่ยวกับถ้ำนาคา ที่มีลักษณะคล้ายเกล็ดงู อยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ พร้อมหินที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายหัวงู ซึ่งบอกว่าเป็นสถานที่เดียวกัน แต่ภายหลังที่มีการแชร์ภาพไปจำนวนมาก ก็มีผู้ที่มาเปิดเผยถึงข้อเท็จจริงว่า ส่วนหัวที่อยู่ในภาพนั้น อยู่ที่ฝั่งสปป.ลาว ไม่ใช่อยู่ฝั่งไทย ตามที่หลายๆคนเข้าใจกัน แต่วันนี้ทีมงานเจ้าเวหา Channel ได้รับข้อมูลและภาพถ่ายยืนยันจากผู้ใช้ Facebook Sawitee ค่ะ ว่าที่ถ้ำนาคานั้นก็มีหินลักษณะคล้ายหัวงูจริงๆ ไปชมภาพกันเลยค่ะ ว่าจะมีความคล้ายมากน้อยเพียงใดสำหรับถ้ำนาคานั้น ตั้งอยู่ที่วัดถ้ำชัยมงคล อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ มีลักษณะคล้ายเกล็ดงู และมีรูปร่างคล้ายกับงูขนาดใหญ่ ที่ขดตัวไปมา โดยชาวบ้านบางคนเชื่อว่าน่าจะเป็นงูยักษ์ที่กลายเป็นหินเนื่องจากถูกสาป สำหรับวัดถ้ำชัยมงคลนั้น ตั้งอยู่ตีนเขาภูลังกา โดยยอดเขาภูลังกานั้นเป็นที่ประทับของพญานาค ซึ่งมีถ้ำนาคา เจดีย์หลวงปู่เสา ถ้ำหลวงปู่สิม และถ้ำหลวงปู่วัง รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองลับแล และเมืองบางบทที่อยู่บนยอดเขาแห่งนี้อีกด้วย สำหรับยอดเขาภูลังกานั้น มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพัน เมตร สำหรับจุดที่พญานาคถูกสาป ก็ยังมีเจดีย์ของพระเกจิอาจารย์อีกหลายองค์ ที่เคยพำนักอยู่บนยอดเขาแห่งนี้ ทางขึ้นบนยอดเขาภูลังกานั้น มีลักษณะสูงชัน ใช้เวลาเดินทางขึ้นประมาณ สองชั่วโมง เมื่อถึงยอดเขาภูลังกา ก็จะพบกับทางลงไปยังถ้ำนาคา ซึ่งเป็นที่อยู่ของบริวารพญานาค และเมื่อเดินลงจากยอดเขาไปประมาณ สิบ เมตร ซึ่งเป็นทางช่องแคบ หนึ่งช่วงตัวคนเท่านั้น ก็ได้พบกับถ้ำนาคา และมีหินลักษณะสูงใหญ่ วางสลับซับซ้อนกันอยู่ โดยหินทุกก้อนที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้นั้น จะเป็นหินที่มีลักษณะลวดลาย คล้ายกับเกล็ดพญานาค และถ้าหากมองดูให้ดีๆ จะเห็นพญานาคสองตัวขดอยู่บริเวณถ้ำ และนอกจากนี้บนยอดเขานั้น ก็ยังมีสภาพหินลักษณะเหมือนเกล็ดพญานาค ซึ่งคนแถบนี้เชื่อกันว่า ส่วนนี้นั้นเป็นสันหลังของพญานาค หลังจากนั้นเดินออกไปบนยอดเขาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะพบกับเจดีย์ของหลวงปู่เสา ที่ชาวบ้านในพื้นที่เคารพนับถือ และศรัทธา ให้ช่วยปกปักรักษาชาวบ้าน สำหรับถ้ำนาคานั้น มีตำนานเล่าขานมานานนับหมื่นปี แต่เดิมนั้น ปู่อือลือ เป็นเทพเจ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้า จากนั้นท่านก็ถูกสาปลงมาให้กลายเป็นพญานาค ปกครองอยู่ที่เมืองบาดาล ที่บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งมีทั้งพญานาคและมนุษย์ที่อาศัยอยู่ที่เมืองบาดาลนี้ ต่อมาผู้คนในเมืองบาดาล ทั้งมนุษย์และพญานาค เกิดกิเลส สมสู่ชอบพอกันเอง เมื่อปู่อือลือพญานาคทราบเรื่องเข้า ก็เกิดความโมโหโกรธาให้กับบริวาร ที่ไปรักใคร่กับมนุษย์ จากนั้นจึงสาปให้บริวารกลายเป็นหินอยู่ในถ้ำ โดยบริวารที่ถูกสาปนั้น ก็มีอยู่ทั่วเมืองบึงกาฬ และมีอยู่หลายที่ เพื่อให้ปกป้องมนุษย์ โดยตอนนี้ปู่อือลือก็ยังอยู่ที่ตำหนักที่บึงโขงหลง ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่ง ที่อยู่ห่างจากวัดถ้ำชัยมงคล ไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร สำหรับที่ถ้ำนาคานั้น ก็มีนาคที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินอยู่สองตัว ลักษณะสองตัวอยู่ติดกัน ซึ่งก็โดนสาปมาหลายพันปีแล้ว ถ้ำนาคาแห่งนี้มีมานานแล้ว แต่ชาวบ้านและคนในพื้นที่จะไม่ค่อยอยากให้เป็นที่รู้จักในคนหมู่มาก เพราะถ้าไม่ใช่บริวารของพญานาค ชาวบ้านก็เข้ามาไม่ได้ เพราะท่านไม่ให้เข้ามา ถ้าใครอยากเห็นพญานาค ถึงเวลาของท่าน ท่านก็จะปรากฏให้เห็นเอง อย่างเช่นในเวลานี้ ท่านอยากให้มนุษย์เห็น เกล็ดพญานาคก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้ คนขึ้นเขาภูลังกาเป็นประจำ ก็จะเห็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆ ไม่ใหญ่เท่าปัจจุบันนี้ ซึ่งชาวบ้านก็เชื่อว่า คงถึงเวลาของพญานาคแล้วจริงๆ พระอาจารย์ต้อง ญาณสังวโร เจ้าอาวาสวัดถ้ำชัยมงคล ท่านได้เล่าว่า เมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ก่อนที่ท่านจะมาประจำอยู่ที่วัดถ้ำชัยมงคลแห่งนี้ ท่านก็นิมิตเห็นพญานาคอยู่ตนหนึ่ง ยาวเก้าเมตร ตาแดงก่ำ ยืนอยู่บนหน้าผาของยอดเขาภูลังกา แต่เดิมนั้นที่วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ทรุดโทรม โดยพญานาคตัวดังกล่าว ได้ขอร้องให้ท่านมาจำพรรษาที่วัดถ้ำชัยมงคล จากนั้นท่านจึงบูรณปฏิสังขรณ์วัดดังกล่าว จนมีสภาพเหมือนในปัจจุบันนี้ ซึ่งตอนนี้วัดถ้ำชัยมงคลก็มีพระสงฆ์อยู่จำนวนสามรูป กระทั่งท่านจำพรรษาที่วัดถ้ำชัยมงคลได้ประมาณสองพรรษา ท่านตั้งใจว่าจะลาสิกขา แต่ในระหว่างนั้น ท่านก็นิมิตเห็นพญานาคตัวเดิม มาบอกท่านว่า ขอนิมนต์หลวงพี่อยู่ต่ออีก อย่าเพิ่งลาสิกขาเลย จากนั้นท่านจึงตัดสินใจไม่ลาสิกขา และอยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำชัยมงคล มากว่าสิบปีแล้ว ส่วนตัวแล้ว ท่านก็มีความเชื่อเรื่องถ้ำนาคา และพญานาคว่ามีอยู่จริง แต่ด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านจึงไม่ได้แสวงหาเรื่องพวกนี้ ซึ่งนอกจากเรื่องของพญานาคแล้ว บนยอดเขาภูลังกาแห่งนี้ ก็ยังมีเมืองบางบท และมีเมืองลับแลอยู่อีกด้วย สำหรับท่านใดที่อยากไปเที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงามของถ้ำนาคา ก็สามารถไปกันได้ เพราะช่วงนี้ทางจังหวัดบึงกาฬอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้แล้ว สำหรับอุทยานแห่งชาติภูลังกานั้น อยู่คาบเกี่ยวในเขตสองจังหวัดด้วยกันคือ จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดนครพนม ซึ่งนอกจากถ้ำนาคาแล้ว ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกมากมายหลายแห่ง เช่น เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา น้ำตกตาดขาม น้ำตกตาดโพ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา